สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ก็เช่นเดิมนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวนะคะของเล่นนะคะต่างๆ มีช้างนะคะ สีเงิน แล้วก็ช้างสีส้ม โอ้โห มีแต่น่ารักน่ารักทั้งนั้นค่ะ ม้าลายนะคะ คิงคอง นี่คิงคองยักษ์ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยค่ะ พี่ไดโนเสาร์ทีเร็กซ์นั่นเองนะคะ นี่ดูช้างก่อน ช้าง นี่ค่ะ พี่ม้าลาย พี่คิงคอง พี่ไดโนเสาร์ นี่ หากน้องๆชอบคลิปนี้นะคะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ